ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม AUTOsmartPhone วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนเรือธงที่หลายคนรอคอยจาก Samsung กับ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีแห่งปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์กล้องชิปประมวลผลหรือการใช้งานที่ลื่นไหลมาดูกันว่าเจ้า เอส ยี่สิบสี่ Ultra จะทำให้เราว้าวขนาดไหน เริ่มจากดีไซน์ตัวเครื่องที่หรูหราและพรีเมียมมาก ตัวบอดี้ผลิตจากวัสดุไทเทเนียม สองจุดศูนย์ ที่ทั้งแข็งแรงและเบากว่าเดิมมาพร้อมหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด หกจุดแปด นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี บวก Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่งให้ภาพคมชัดและลื่นไหลแบบไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือสไลด์โซเชียลก็รู้สึกสบายตาสุดๆ อีกทั้งยังรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกและมีความสว่างสูงถึง สองพันหกร้อย นิตส์ใช้งานกลางแดดก็ไม่มีปัญหา ในเรื่องของกล้องถือเป็นจุดเด่นที่ Samsung ตั้งใจยกระดับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกกล้องหลักความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าเดิม ทำให้เก็บรายละเอียดได้แม้ในที่แสงน้อย กล้อง Periscope Zoom ห้าสิบ เอ็ม พี สามารถซูม Optical ได้ถึง สิบ เท่าแบบไม่เสียรายละเอียด และยังรองรับ Space Zoom สูงสุด หนึ่งร้อย เท่าภาพยังคงคมชัดอย่างไม่น่าเชื่อ กล้อง ultrawide สิบสอง เอ็ม พี และกล้อง telephoto อีก สิบ เอ็ม พี ครบเครื่องสายถ่ายภาพวิดีโอก็สามารถถ่าย แปด เค ได้ลื่นไหล และยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ที่ช่วยปรับแต่งภาพอัตโนมัติให้ดูเป็นมืออาชีพทันที ขุมพลังของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra คือ Snapdragon แปด Gen สี่ ที่แรงที่สุดในตลาดตอนนี้บวกกับแรมขนาดเศษ สิบสองส่วนสิบหก กิกะไบต์และพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกสูงตัดต่อวิดีโอหรือใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีปัญหา เครื่องลื่นไหลแบบสุดๆ ไม่มี lag ให้เห็นแม้แต่นิดเดียว แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ตลอดวันแน่นอนรองรับชาร์จไว หกสิบห้า ดับเบิลยู ชาร์จจาก ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น และยังรองรับ Wireless Charging และ Reverse Charging สำหรับแชร์พลังให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ซอฟต์แวร์มาพร้อม Android สิบห้า ครอบทับด้วย One ยู ไอ เจ็ด ที่มีฟีเจอร์ใหม่เพียบเช่น เอ ไอ Assistant ที่สามารถสรุปข้อความ แปลภาษาแบบเรียลไทม์และการใช้งาน S Pen ที่ฉลาดกว่าเดิมทั้งการจดโน้ตอัตโนมัติและการแปลงลายมือเป็นข้อความได้ทันที เอส ยี่สิบสี่ Ultra ยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด และรองรับ ห้า จี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ ครบทุกเทคโนโลยีการเชื่อมต่อไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ไม่มีสะดุด ราคาคาดการณ์ในไทยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นซึ่งถือว่าเหมาะสมกับคุณภาพและเทคโนโลยีระดับเรือธงแบบนี้ สรุปแล้ว Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra สองพันยี่สิบหก คือสมาร์ทโฟนที่รวมทุกความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งดีไซน์กล้องชิปการใช้งานและระบบ เอ ไอ ที่ฉลาดสุดๆ ใครที่มองหาโทรศัพท์ที่ไม่ใช่แค่แรง แต่ต้องพรีเมียมและอัจฉริยะในทุกด้าน รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม AUTOsmartPhone สำหรับรีวิวมือถือรุ่นใหม่ก่อนใคร สวัสดีครับ